ครับผมสวัสดีครับ ผม อาจารย์หมอบุญชิตนะครับผม ที่เห็นข้างหน้าครับผมนี่ก็คือรางแดงนะครับ สังเกตดูนะครับรางแดงจะดูง่ายครับผมเห็นไหมครับจะแตก ร่องแล้วก็สีแดงนะครับ นี่คือรางแดง รางแดงในตำรับยานี้ไปเข้ายากระใสได้ ทุกตำรับนะครับ หรือเราจะไปบดหยาบทำเป็นชา ลด ความอ้วนก็ได้นะครับ ตัวนี้ครับผม เหนื่อยครับผมขุดยาเพิ่งเสร็จครับ นี่คือรางแดงนะครับ แต่ก่อนนี่เถาใหญ่ครับ ตรงนี้ผมคือตัดครับผมว่ามันโค่นลงมาครับผมนี่ตัดผมนี่โคน ครับผม ใหญ่มากครับเท่าขาผมตัดเสียดายผมตอนนั้นผมไม่อยู่ครับได้ตัดทิ้งครับผมแล้วก็เขากำลังแตกขึ้นครับ สวยมากนะครับ อันนี้ผมก็มีต้นพันธุ์แล้วนะครับต้นกล้านะครับผมนี่คือรางแดงนะครับ ถ้าเราอยากให้ดีนะครับตำรับยาตัวนี้ เราสับสับสับแล้วไปคั่วใส่กับเหล้าขาวครับผม ครับแล้วก็เอาไปปรุงยาครับผม ก็จะดีมากเลยนะครับ สำหรับตัวนี้นี่มีสองเถานะครับ รางแดงครับ ครับรางแดง ครับ โอ้นี่ครับผม สีแดงสวยมากเลยนะครับ นี่คือเถารางแดงครับ แก้กระษัยแก้ปวดตามข้อได้ดีนะครับ ครับสวยมากเลยนะครับ แต่ไม่บอกอยู่ไปตรงไหนนะครับ เดี๋ยวจะมา มีคนมาตัดไปครับ นี่คือรางแดงครับผม ครับตอนนี้ผมก็ได้ต้นกล้าไปแล้วครับผม5 ต้นครับ สวยมากเลยนะครับ แก้กระษัย แก้ปวด ตามข้อก็ได้ดีเข้ายาแก้ปวดเมื่อยปวดข้อครับผมนี่คือรางแดงนะครับ ให้ดูไว้อีกทีนะครับ ผมวิธีการสังเกตนะครับ ถ้าเราเดินป่าเราเห็นเถาของเขาจะแดงสวยอย่างนี้ครับผมคือรางแดงเลยนะครับ มันจะมี เถาอีกตัวนึงครับผมจะสีเขียวอย่างนี้ครับผม จะเขียวๆเรียกว่างูเขียวพันงูเขียวครับอันนั้นไม่ใช่นะครับ นี่คือเถารางแดงครับผมให้เราสังเกตดูนะครับ ดูที่ผิวครับผม ครับจะออกสีแดงสวยนะครับ โอเคนะครับผม หมอบุญชิตนะครับครับ สวัสดีครับ